สวัสดีเช้าวันที่ห้าของทริปแล้วครับ เช้านี้อยู่ที่รีสอร์ทตัวอำเภอปาย ตื่นมาสักเจ็ดโมงแปดโมง อุณหภูมิในห้องอยู่ที่สิบเจ็ดองศาครับ เดี๋ยวเดินไปกินข้าวที่หน้า reservation ของรีสอร์ท เป็นไงมาเบลหนาวไหม
หนาว
หนาวใช่ไหม โอ้ขนาดนอนบ้านนะเนี่ย สิบเจ็ดองศา ไป เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนครับ โอ้ยเด็กเห็นยีราฟรีบเดินมาดูเลยนะ ตัวสูงไหมยีราฟสูงกว่ามาเบลอีกเนี่ยใช่ไหม
ยะ
เออ นั่งไม่ได้นะ มันเปียกน้ำค้างเนี่ย โอ้ดูดิเปียกน้ำค้างหมดเลย แดดออกแล้วครับ เดี๋ยวอีกพักหนึ่งก็จะอุ่นขึ้นละ
จะไปตั้งนู้น
ชิงช้าเหรอ อ่ะ ไปไปนั่งชิงช้า
มาเบลกิน American breakfast มีไงไส้กรอกกับไข่ดาวใช่ปะ อืมกินไข่ขาวเหรอ แล้วไข่แดงกินไหม หรอไม่ชอบกินไข่แดงใช่ไหม อืมอืมกินแต่ไข่ขาว กินไส้กรอกด้วยนะ
กินสตรอเบอรี่ต้องคึกเต้นขนาดนั้นเลยเหรอ่ะ
กิน
คึกเต้นเลยอ่ะ <laughs> อร่อยไหมสตรอเบอรี่อ่ะ
อร่อย
อ้าวกินเนี่ยป๊าแกะมาให้แล้วอีกสองเม็ด
โอ้ยค่อย
ทีละเม็ดอย่าเพิ่ง อร่อยไหม
อร่อย
เหนื่อยเต้นคึกเลยเหรอ
ๆของโปรด
เออ สิบโมงแล้วครับ เช็คเอาท์ออกจากรีสอร์ท เดี๋ยวไปแวะถ่ายรูปตรงสะพานประวัติศาสตร์ปายนิดนึง มันเป็นทางผ่านที่เราจะลงเชียงใหม่ ไปไปเที่ยวสะพานประวัติศาสตร์ปายกัน สิบโมงแล้วครับ เช็คเอาท์ออกจากรีสอร์ท เดี๋ยวไปแวะถ่ายรูปตรงสะพานประวัติศาสตร์ปายนิดนึง มันเป็นทางผ่านที่เราจะลงเชียงใหม่ ไปไปเที่ยวสะพานประวัติศาสตร์ปายกัน นี่เป็นสตรอเบอรี่นะเป็นเส้นลายเป็นเงาเป็นเงา มาเบลมาเที่ยวอะไรคะ
แต่ว่าน่าเจ็บฉี่
แม่น้ำเจ็บฉี่ มันมีด้วยเหรอชื่อเนี้ยแม่น้ำเจ็บฉี่ อะ มันแม่น้ำเจ็ดสีไม่ใช่เหรอ
น่าเจ็บฉี่
เรียกเพี้ยนเป็นแม่น้ำเจ็บฉี่เฉยเลย
น่าเจ็บฉี่
เออเนี่ยไปดูไป นี่ สะพาน ประวัติศาสตร์
โครงการเพื่อจัดซื้อผ้าห่มกันหนาวให้กับเด็กๆนักเรียนบนดอยแม่สะเรียง
อำเภอปาย
ว่าหนูฟาน
ฮะ นี่ไงวัว อยู่ในฟาร์มใช่ป่ะ
หนูชอบอยู่ในฟาร์ม
เออ อยู่ในฟาร์ม
หนูหนูชอบเล่นน้ำ
ไหนหมามันนอนอยู่ตรงไหน รอ
มันจะไปดูใกล้
ดูใกล้ๆแล้วมันไม่กัดเอาเหรอ
ๆนี่กะ
ตัวใหญ่อย่างเงี้ยใหญ่กว่าลุงเต่าอีกนะ ลุง อ๋ออย่ารัดคอ เอ้ยวัวนั่งรถไปแล้ว
นั่งรถไปไหน
วัวนั่งรถไป ฟาร์ม บ่ายโมงครับ ลงมาจาก ปาย ตอนนี้ถึงแถวแม่ริมแม่แตงเชียงใหม่แล้ว ถึงเส้นหลักแล้ว แวะกินข้าวกินขนมคาเฟ่ครับ ร้านนี้ นี่ ปางเปาบีช เขาบอกว่าเป็นร้านทะเลในภูเขา โอ้ยมาเบล ตื่นมาปุ๊บก็คึกคักเลยนะ เข้ามาถึงก็นี่ มีหมากับกระต่ายมาต้อนรับ โอ้โหนี่เขาบอกว่าเป็นทะเล น้ำเขียวเลย ไป เดี๋ยวไปดูครับสั่งข้าวหิวละปวดฉี่ด้วย วิวสวยมากครับ มีสถานที่ให้เล่นเต็มไปหมดเลย เฮ้ยเบลใส่แว่นเป็นจูจูเมะเลยนะ ไป ไปดูแกะใช่ป่ะ โอ้ยร้านเขากว้างครับ มีพื้นที่มี activity ให้เล่นเยอะมาก มีแกะ แล้วก็มี เอ ที วี ให้ขี่ด้วยอ่ะ มีสถานที่ถ่ายรูปเล่น มีนาข้าว โอ้ยเยอะ
แกะอยู่นู่น
นี่แกะอยู่นี่ นี่ไง แกะร้องหาใคร อ่าไปดูแกะกัน ไปทำอะไร
น้องจะไปไหน
ตรงไหน โอ้ย แดดร้อนนะ ขึ้นเหรอ
ไปเล่นอันอื่นก่อนไหมแดดร้อน ป๊าป๊าแดดร้อน
เฮ้ยหมาขึ้นบันไดไปแล้ว สูงสูงเลย ขึ้นได้ทีละหนึ่งคนเขาบอก นั่นไง <laughs> สูงตายมึงแท้ป่ะ สูงตายมึงแท้
ข้าวเที่ยงมาแล้วครับ อันนี้สปาเกตตี้คาโบนาร่าแล้วก็ยำวุ้นเส้น ทอดมันกุ้งแล้วก็สลัดผลไม้
ข้าวเที่ยงตอนบ่ายสอง
โอ้ย เป็นไงมาเบลกินอร่อยไหม หยิบกินเองเลยใช่ไหมทอดมันกุ้ง เดี๋ยวกินเส้นๆสปาเกตตี้นะหม่าม้าตักให้อยู่
อะไรกันที่แถวยาว
เออสปาเกตตี้แถวยาวเส้นก็ยาว โอ้ยใครให้อาหารปลาเนี่ยอะ สะพานประวัติศาสตร์จำลอง น้ำข้างใต้โอ้โหเป็นสีเขียวยังกับทะเล
อาเทเลยลูก
ปลาอะไรเนี่ยปลานิลเนี่ย นี่มากินอาหารเม็ดมาเบลกันใหญ่เลย
นั่นไงในมืออ่ะ
เหมือนปลานิล ลายลาย โอ้ยเทหมดเลยเหรอทีเดียวเลย
เบลกินอะไรคะ
ดูปากเลย ดูดูอ้าปาก
โอ้
คำโตเลยเหรอ อะ
โอ้โหไม่ปลาเขอะงั้นนะ
กินคำโตเลยเหรอ
อุ้ยมาเบลปลามารอแล้ว
สวนสวยๆหลังเซเว่นครับมาแวะเซเว่นก่อนขึ้น จุดแคมปิ้งของเราคืนนี้ ข้างหลังก็มีสวนเล็กๆแต่จัดสวยนะมีน้ำตกน้ำพุมี สวนหย่อมเล็กๆให้เดินเล่นนั่งพัก ก็เหมือนเป็นจุดพักรถครับแล้วก็เป็นเหมือนพวกร้านอาหารม่อนคาเฟ่ ไป ฮักดอยแคมปิ้งครับลานกลางเต็นท์แต่ว่าเราไม่ได้มาทางหลักเรามาจากทางเชียงดาวนี่ Google ให้มาทางออฟโรดก็เลย ได้ใส่เกียร์ four low แล้วนี่ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้ใช้เกียร์ four แล้วนะทริปนี้ เจอ Google พามาทางนี้เลยได้ใช้เลย เออนี่ไปแล้วทางออฟโรด เข้า four low ทำไมมาเบล จะไปไหนคะไปออฟโรดป่ะ ไปออฟโรดชอบไหม เหรอ ชอบออฟโรดเหรอ เอออ่ะชอบออฟโรดก็ไป ถึงแล้วครับลานกลางเต็นท์ฮักดอยโอ้ทางขึ้นออฟโรดด้วยอ่ะ ได้ใช้เกียร์โฟร์เลย เอาไป ไปหาที่จอดนอนกันดีกว่า โอ้ยมีคนออกมาต้อนรับใจอ่อนยังกันลูกดาราเลย นี่กวักมือเรียกเลย ถึงแล้วครับที่นอนของเราคืนนี้อยู่ที่ฮักดอย ลานกลางเต็นท์ครับ เดี๋ยวขอเดินสำรวจก่อนว่าจะจอดนอนตรงไหน
มาวิว
เออไปเดี๋ยวป๊าเดินสำรวจก่อนว่าจะจอดนอนตรงไหน ห้าโมงสี่สิบครับ มาถึงลานกลางเต็นท์ฮักดอยสักพักหนึ่งแล้ว ก็จัดแจงเซตแคมป์เรียบร้อยหมดแล้วครับ วันนี้สะดวกสบายครับ อยู่ใกล้เอ่ออำเภอแม่ริม เรียกแก๊ปขึ้นมาส่งก็ได้ แต่ว่าค่าส่งแพงนิดนึง มันมายากต้องขึ้นเขา ก็ตรงนี้ความสูง สี่ร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลครับ สูงกว่าตัวอำเภอแม่ริม ร้อย เมตร ตัวเมื่อกี้ตัวอำเภอแม่ริม สามร้อย ตรงนี้ สี่ร้อย เป็นไงคะมาเบลอะมาเที่ยวสนุกไหม มานอนรถบ้านนะ วันนี้รถบ้านใจอ้อนก็จอดอยู่ที่ฮักดอยลานกลางเต็นท์นะครับนี่ ก็เริ่มมี นักท่องเที่ยวมากางเต็นท์บ้างแล้ว สองสามกลุ่ม ไม่เยอะกลุ่มนั้นก็เพิ่งมาครับ โอเค เดี๋ยวก็กินข้าวอาบน้ำคืนนี้ก็จะมีเวลาชิลเยอะหน่อย เพราะว่าเราเข้าแคมป์เร็วตั้งแต่ประมาณบ่ายสี่ โอเคครับ นี่ก็เริ่มจัดแคมป์เสร็จเรียบร้อยแล้ว นั่งเล่นชิลๆ อากาศเย็นๆครับวันนี้คงไม่หนาวมากเหมือนสองคืนก่อนแล้ว อ่ะ เดี๋ยวกินข้าวอาบน้ำ ใครนั่งชิงช้าขา นี่พระอาทิตย์จะตกแล้วครับ ท้องฟ้าเป็นสีส้ม เป็นสีส้มป่ะท้องฟ้า เออ มีมูล นี่ เดี๋ยวมาเล่นตัดกระดาษกันใช่ไหม ให้มาเบลตัดตามเส้นสีเทานะ อ่ะ
มือตัดขาด
เออ ต้องรอ เดี๋ยวป๊าป๊าสอน อ่ะ อ้ากรรไกร แล้วปากอ้าทำไมเนี่ย อ่ะ อ้ากรรไกรอย่างเดียวก็พอ <laughs> บอกให้อ้ากรรไกรปากไม่ต้องอ้า อ้าว หยิบกรรไกรขึ้นมา บิดมืออย่างนี้ อ่า ตัด ตัด เดี๋ยวพลิก โอ้ย ฉีกเลยเหรอ <laughs> ฉีกเลยเหรอ อ่า นี่ มาเบลตัดได้แล้วนะ แล้วก็เอามาต่อกัน
ต่อยังไง
อ่าต่อ อันนี้ตอนฤดูร้อน พวกเหล่าสัตว์ก็ไปเล่นน้ำกัน ต่อผิดแล้ว มาเบล ต้องต่ออย่างนี้ ต่อแบบนี้นี่ ใช่ไหม อ้าว ไม่ใช่ เดี๋ยวป๊าดูก่อน นี่ต่อแบบนี้ ต่อแบบนี้ เอาน้ำมาต่อกัน ใช่ไหม นี่ใช่ไหม เออ อย่างนี้ นี่บ้าง
มีตัดแล้ว
อ่า อ่า มีตัวอะไรบ้าง เอามาให้ดูสิ
มี
อันนี้ตัวอะไร
แมว
แมว แล้วมีตัวอะไรอีก
เขีย
เสือ อ่ะ หยิบเสือออกมาให้ดู หยิบเสือออกมาให้ดูหน่อย อ่า เสือ แล้วอันนี้ตัวอะไร หมาใช่ไหม เออ ตัดเสร็จหมดแล้ว อ่า สี่ทุ่มสิบห้าแล้วครับ คืนนี้อากาศสบายๆ แค่ยี่สิบองศา เพราะว่าอยู่ตรงตัวอำเภอแม่ริมครับ ไม่สูง ก็เดี๋ยวนอนแล้วนะ มาเบลนี่ อ่านนิทานก่อนนอนแล้ว สำหรับวันที่ห้าของทริปนะครับ ก็นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ บ๊ายบาย แล้วพรุ่งนี้ไปเที่ยวกันต่อว่าจะไปไร่สตรอเบอรี่ แล้วก็ไปสวนสัตว์เชียงใหม่ พามาเบลไปดูแพนด้าด้วยนะ ไปไหมมาเบลแพนด้า อ่า โอเคค่ะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ บ๊ายบาย บ๊ายบายยัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้น้องมาเบลด้วยนะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
บ๊ายบาย